ครับ ตอนนี้มาดูข้าวงาม ออกรวงสูงท่วมหัว ลงไปก็ท่วมหัว ไม่ต่ำกว่า 150 เซน 160 เซน บางทีดินมี 2 เมตรนะครับ ถ้าลงไปในวิ่ง ข้าวงามครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ เห็นวัดเลยครับ วัดบ้านบิง เลยวัดบ้านบิงมานิดนึงครับ ก็ อันนั้นป้ายวัดบ้านบุ เอ้ย วัดบ้านบุครับ ตำบลบิง ออกรวงครับ ข้าวงามดีครับ นี่ตำบลบิงนะครับ บ้านบิง ตำบลบิงนะครับ งามดี งามมากๆ โอเค กำลังชี้ กำลัง โอ้ ชอบ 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 สวย สวย โอเคครับ งามมาก ครับ สวัสดีครับ อิจฉาข้าวบ้านนี้งามดี